นี่ค่ะแค่นี้นะคะคราบแป้งก็จะหายไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะแถมสีของผ้าก็ยังสดใหม่ขึ้นด้วยค่ะมาค่ะวิดีโอนี้ก็ตามคำขอของน้องๆเลยนะคะซึ่งขอวิธีขจัดคราบแป้งติดกับเสื้อช็อปมานะคะพอดีพี่อ้อมไม่มีเสื้อช็อปค่ะก็เลยใช้เป็นเสื้อเนตรนารีแทนนะคะนี่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นคราบแป้งที่ติดกับเสื้อค่ะวิธีการจัดการง่ายมากเลยค่ะมาดูกันเลยนี่นะคะเราก็เตรียมน้ำมา1กะละมังค่ะประมาณ 3-4 ขันนะคะเสร็จแล้วพระเอกของเราในวันนี้ค่ะก็คือน้ำส้มสายชูนะคะเติมลงไป2ช้อนโต๊ะแบบนี้เลยถ้าคุณผู้ชมเจอคราบหนักกว่านี้นะคะก็สามารถเติมไป 3-4 ช้อนโต๊ะได้เลยนะคะและน้ำส้มสายชูคุณผู้ชมจะใช้เป็นยี่ห้อใดก็ได้ค่ะเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็นำเสื้อลงไปแช่ได้เลยค่ะนี่นะคะแต่ก่อนแช่เราก็ทำการขยำให้ตัวคราบแป้งหลุดออกก่อนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะแบบนี้เลย ซึ่งคราบแป้งตัวนี้นะคะก็อาจจะเกิดจากน้องๆไปเล่นสงกรานต์แล้วโดนเพื่อนทาแป้งมานะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วเราจะแช่ทิ้งไว้15นาทีค่ะ เมื่อผ่านไป15นาทีแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะนำไปซักตามขั้นตอนปกติได้เลยค่ะนี่นะคะสังเกตจากน้ำก็จะสีขุ่นแบบนี้เลยนี่นะคะเราก็ทำการบิดเอาน้ำออกแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะและคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นของน้ำส้มสายชูเลยนะคะเพียงแค่เรานำมาซักและล้างกลิ่นน้ำส้มสายชูก็จะหายออกไปหมดเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ทำการซักได้เลย ซึ่งวิธีนี้นะคะนอกจากจะขจัดคราบแป้งแล้วนะคะยังช่วยให้สีของผ้าสดใหม่ขึ้นด้วยค่ะและที่สำคัญเนื้อผ้าก็นิ่มด้วยนะคะ นี่ค่ะเราก็ทำการซักแบบนี้เลย สูตรนี้นะคะพี่อ้อมทำการทดลองแล้วได้ผลจริงๆ 100% เลยนะคะนี่ค่ะหลังจากนั้นเราก็นำมาล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะนี่นะคะล้างให้สะอาดแบบนี้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่ผ้าแห้งกันนะคะ นี่ค่ะเมื่อผ้าแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคราบแป้งก็หายไปไม่หลงเหลืออยู่เลยนะคะแถมสีผ้าของเรายังสีใหม่สดขึ้นด้วยค่ะและที่สำคัญเนื้อผ้าก็นิ่มด้วยนะคะคุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ